สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟัง เราอยู่ในช่วงเกมเกี่ยวกับจักรวรรดิโรมัน คราวที่แล้วผมพูดถึงทราจันที่นับว่าเป็นจักรพรรดิที่ดีคนหนึ่งของกรุงโรมไปแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงเกม Hadrian's Wall แล้วก็จักรพรรดิเฮเดรียน ซึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิที่ดีอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเฮเดรียนเนี่ยเป็นจักรพรรดิต่อจากทราจันเลย แต่ว่าดีกันไปคนละแบบ ทราจันเนี่ยเป็นนักรบนะครับเป็นคนที่สามารถขยายพื้นที่ของโรมให้กว้างใหญ่ไพศาลออกไปได้ ส่วนเฮเดรียนเนี่ยรู้สึกว่ากรุงโรมหรืออาณาจักรโรมในตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มจะใหญ่เกินไปแล้ว เขาก็เปลี่ยนจากการขยายพื้นที่มาเป็นการสร้างความแข็งแกร่งภายในแทน สิ่งที่เฮเดรียนทำแล้วแบบขึ้นชื่อมากๆก็คือการสร้างกำแพง กันศัตรูจากภายนอกก็คือพวกคนเถื่อนไม่ให้มาบุกรุกราชอาณาจักร ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีกำแพงสำคัญอยู่2อย่างด้วยกันอันแรกเนี่ยก็คือทางทิศใต้ในทวีปแอฟริกาฟอสเซตุมซึ่งมันไม่ใช่กำแพงซะทีเดียว มันเป็นคลองมากกว่า คือเป็นคลองขนาดยาวที่ขุดล้อมรอบแหลมตรงเมืองคาร์เทจเอาไว้ ซึ่งเป็นอาณานิคมของกรุงโรมในทวีปแอฟริกา ส่วนอีกกำแพงหนึ่งเนี่ยก็อยู่ทางเหนือสุดอยู่ในเกาะบริเตนประเทศอังกฤษปัจจุบัน ก็คือกำแพงเฮเดรียนนั่นเองทีนี้มาพูดถึงความสัมพันธ์นิดหนึ่งระหว่างโรมันกับบริเตน จริงๆแล้วเนี่ยโรมันเนี่ยส่งกองทัพไปบุกเกาะบริเตนครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่สมัยของจูเลียสซีซ่าแล้วซีซ่าเนี่ยก็สามารถยึดครองบริเตนบางส่วนเอาไว้ได้ แต่เนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยกรุงโรมซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจเนี่ยมันอยู่ทางใต้แล้วมันห่างจากเกาะบริเตนมากๆ ก็เลยไม่สามารถที่จะรักษาอำนาจเอาไว้ได้ สุดท้ายเนี่ยพวกชาวพื้นเมืองเนี่ยก็สามารถชิงเอาพื้นที่กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งในยุคสมัยของจักรพรรดิคลอดิอุสจักรพรรดิก็มีดำริว่าหนนี้เนี่ยจะต้องยึดครองเกาะบริเตนให้ได้ ก็เลยส่งกองทัพขนาดใหญ่มา แล้วก็ทำสงครามฆ่าฟัน แล้วก็ยึดครองพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ หนึ่งในเผ่าคนเถื่อนนะครับที่ถูกปราบปรามก็คือเผ่าไอเซนิของราชินีโบดิกาตำนานเล่าว่าราชาของเผ่านี้ไอเซนิเนี่ยตกลงกับทหารโรมันว่าจะให้ดินแดนเนี่ยปกครองร่วมกันนะครับระหว่างจักรพรรดิแห่งกรุงโรมแล้วก็ลูกสาว2คนของราชา แต่ว่าพอราชาเสียชีวิตไปแล้วก็ลูกสาวขึ้นมาครองเผ่า ทหารโรมันก็แบบว่าดูถูกนะครับว่าเห็นว่าเป็นผู้หญิงก็แบบว่าครองเผ่าไม่ได้แน่ๆก็เลยส่งทหารเนี่ยมาบุกปราสาท เสร็จแล้วเนี่ยก็จับเอาลูกสาวราชินี2คนนี้ไปข่มขืน แล้วก็เอาตัวแม่นะครับตัวราชินีคนก่อนโบดิก้าเนี่ยมาเฆี่ยนตีด้วยแส้ซึ่งโบดิก้าเนี่ยก็โกรธแค้นทหารโรมมาก ก็เลยรวบรวมสมัครพรรคพวกเผ่าต่างๆบนเกาะบริเตนที่ยังไม่ยอมโรมันซะทีเดียว พอมีกองทัพที่ใหญ่พอก็เอามาต่อสู้กับทหารโรมัน สุดท้ายก็สามารถสังหารทหารโรมันได้เป็นจำนวนมาก มันก็เป็นการรบครั้งใหญ่เลย แล้วก็ทหารของกรุงโรมเนี่ยนะครับเกือบ 80% ร้อยละ 80เนี่ยเสียชีวิตให้กับเผ่าคนเถื่อนของราชินีโบดิก้า แต่ว่าสุดท้ายโบดิก้าเองก็พลาดนะครับก็พ่ายแพ้แล้วก็ถูกสังหาร ทีนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบนี้อีก ในสมัยของเฮเดรียนเนี่ยก็เลยสร้างกำแพงขนาดใหญ่ จากฝั่งตะวันตกของเกาะบริเตนเนี่ยลากยาวไปถึงฝั่งตะวันออกเลยกำแพงที่ว่าเนี่ยสูงประมาณ 5 เมตร แล้วก็ด้านชั้นในเนี่ยก็จะมีคลองขุดเอาไว้เพื่อป้องกันอีกชั้นหนึ่ง ปัจจุบันก็ยังเหลืออยู่นะครับแต่มันก็เป็นซากกำแพงมันก็ไม่ได้สูงอะไรแบบสมัยก่อนแล้ว นะนอกจากนี้เนี่ยในทุกๆประมาณ2กิโลเมตรก็จะมีป้อมทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กให้ทหารเนี่ยมาประจำการเนี่ยสร้างเอาไว้ด้วยปัจจุบันทั้งป้อมทั้งกำแพงเนี่ยก็กลายเป็นซากปรักหักพังหมดแล้วแล้วก็กลายเป็นโบราณสถานหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญที่สุดที่ถูกขุดพบก็คือป้อมวิโดลันดาความน่าสนใจของป้อมนี้ก็คือว่ามันมีขนาดกว้างใหญ่ไพศาลมากๆถึงจะขึ้นชื่อว่าป้อมเนี่ยแต่มันเหมือนกับเมืองขนาดย่อยเมืองหนึ่งมากกว่านักโบราณคดีเนี่ยก็ขุดพบรองเท้าจำนวนมากมายในป้อมวิโดลันดานี้แล้วก็ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นรองเท้าผู้หญิงก็เลยเกิดการคาดการณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ป้อมธรรมดาแต่เป็นเมืองจริงๆเมืองหนึ่งเลยแล้วก็วิโดลันดาเนี่ยนอกจากจะเป็นที่ให้ทหารโรมันเนี่ยมาคอยประจำการแล้วเนี่ยอาจจะเปิดเป็นตลาดนะครับทำการค้าขายกับพวกคนท้องถิ่นที่อยู่ทางเหนือของกำแพงนะครับเปิดให้คนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันกับคนด้านหลังกำแพงด้วยอันนี้ก็หอมปากหอมคอไปแล้วนะครับกับกำแพงเฮเดรียนทีนี้เราจะมาคุยกันถึงบอร์ดเกม Hadrian Wall บอร์ดเกมปี 2021 โดยนักออกแบบบอร์ดเกม Bobby Hill กันบ้าง Hadrian Wall เนี่ยเป็นเกมแนว Roll and Write ธรรมดาเนี่ยจะเป็นการทอยเต๋าแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กลงบนกระดาษ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยแทนที่จะทอยเต๋านะครับก็ใช้วิธีการจั่วไพ่ขึ้นมาจากกองกลาง ซึ่งบนไพ่เนี่ยมันก็จะมีทรัพยากรต่างๆ ในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นทรัพยากรพวกคนงานสีต่างๆ ก็จะเป็นทหาร เป็นช่าง เป็นทาสแล้วก็เป็นประชาชนธรรมดา ซึ่งเราก็สามารถเอาทุกคนที่อยู่รอบวงเนี่ยก็สามารถเอาทรัพยากรเหล่านี้แหละไปใช้ในการสร้างกำแพงได้ กำแพงเนี่ยบางทีถ้าสร้างบางส่วน มันก็จะทำให้เราสามารถทำไร่นาได้ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีทรัพยากรเพิ่มขึ้น หรือกำแพงบางส่วนเนี่ยพอสร้างมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทรัพยากรบางส่วนตอบแทนกลับมาเลย พอสร้างกำแพงไปเรื่อยๆ พอจบรอบเนี่ยก็จะมีชาวพื้นเมืองมีคนเถื่อนเนี่ยบุกมาจากทางเหนือ ถ้าเกิดชาวพื้นเมืองเนี่ยบุกมาในตำแหน่งที่เราสร้างกำแพงเอาไว้พอดี เราก็ไม่ต้องเสียแต้ม ธรรมดาเกม Roll and Write เนี่ยจะเป็นเกมเล็กๆ เล่นจบไวๆ แล้วก็เล่นง่ายๆ แต่ว่าตัวนักออกแบบบอร์ดเกม Bobby Hill เนี่ยคือตั้งใจเลยว่าอยากจะให้เกม Hadrian Wall เนี่ยเป็น Roll and Write ที่หนักที่สุดที่เล่นยากที่สุดนะครับฉะนั้นมันก็จะมีกลไกซับซ้อนเพิ่มขึ้นมา คือพอได้ทรัพยากรมาเนี่ยนอกจากจะเอามาสร้างกำแพงแล้วเนี่ยเรายังเอามาสร้างเมืองกรุงโรมได้ด้วย ซึ่งเวลาสร้างในกรุงโรมเนี่ยเราสามารถสร้างตลาด ช่วยให้เราแลกเปลี่ยนทรัพยากรได้ เราสามารถสร้างโคลอสเซียมนะครับให้เอานักรบเอา gladiator เนี่ยมาสู้กันทำแต้มเพิ่มได้ เราสามารถสร้างวิหารนะครับช่วยให้เรามีอิทธิพลทางศาสนามากขึ้น แล้วก็ที่ผมว่าเก๋คือเราสามารถสร้างศาลได้นะครับสร้างศาลน่ะมันดียังไง ก็คือถ้าเราสร้างศาลเนี่ยเราก็จะเป็นมิตรกับผู้พิพากษา ถ้าเกิดเราปล่อยให้คนเถื่อนเนี่ยบุกเข้ามาโจมตีเมืองเราเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเสียแต้มเท่าไหร่ ก็คิดว่ามันเป็นกลไกเล็ก ๆ ที่เก๋ดีนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆเกี่ยวกับเกม Hadrian Wall แล้วก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิโรมัน ถ้ารู้แบบนี้แล้วก็น่าจะเล่นเกมได้อย่างสนุกขึ้นใช่ไหมครับ คราวหน้าเราจะพูดถึงเกมอะไร เราจะพูดถึงประวัติศาสตร์ช่วงไหนก็คอยติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ